สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับสาวสุดใจพากินพาเลาะแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิเลาะหาเห็ดค่ะพี่น้อง มาเลาะนำกันเด้อจ้า ตาสิหมานอยู่บ่ เอ้ย เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เด้ พี่น้อง เห็นเห็ดแล้วค่ะ พุ้นน่ะ เห็ดปวกไก่น้อยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า โพดโพดซะ พ้อแล้วจ้า เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง พุ้นน่ะ ปวกไก่ใหญ่ก็มีค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ปวกตาบก็มีค่ะพี่น้อง พี้เด้ โอ้ย มาเก็บนำกันเด้อจ้า อุ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่ก็มีค่ะ ปวกไก่น้อยก็มีค่ะพี่น้อง หลายขนาด นะคะ ไปเลาะนำกันอีกค่ะ หาเลาะท่งเลาะท่าเลาะป่านำกันนี่แหละจ้าพี่น้อง หาเห็ดนำกันจ้า ไปก่อน มันสิได้เห็นอีกบ่ ไปลุ้นนำกันเนาะจ้าพี่น้อง นี่ ขอเห็ดเผิ้งขมค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขมก็มีค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขมก็ออก โอ้ ได้หลายค่ะ ได้หลายค่ะพี่น้อง จ้า ไปลุ้นนำกันจ้า ลุ้นนำกันต่อไปค่ะพี่น้อง เห็นแล้วค่ะ เห็ดขาวดินค่ะพี่น้อง มาเก็บนำกันนะจ้า โอ้ พุ้นน่ะ พวกหลายค่ะพี่น้อง โอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ย พุ้นน่ะ งามๆ ค่ะพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวสุดใจพากินพาเลาะหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ